CPU ตัวไหนที่เหมาะสมที่จะคู่กับการ์ดจอตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้นี้เดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้แบบสั้นๆ ระดับแรกเลยเป็น 4060 4060 ราคาเริ่มต้นแค่ 19,990 เองเหมาะสำหรับการเล่นเกมที่ Full HD ราคา 10K CPU ที่มันเหมาะสม ผมพูดเฉพาะ CPU ที่เหมาะสมในการที่จะคุณต้องการให้เล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย i3 2 100F กับ R5 5500 เนี่ยเอาอยู่ในงบ 20 ถึง 21K 20,000 ถึง 21,000 เนี่ยมันคงไม่มีตัวเลือกไหนที่ดีกว่า 2 ตัวนี้ละ ถ้าคุณต้องการเล่นแค่ 4060 อย่างเดียว ถ้ามีงบประมาณนะ คุณอัปเกรดได้เว้ย i5 12 400F R5 5600X อะไรอย่างเงี้ยดี อันเนี้ยถือว่าดี อันนี้เราคุยกันที่ RAM 16 อะไรเงี้ยนะ พื้นฐานคือ based on RAM 16 เมนบอร์ดทั่วไปโดยทั่วไปไม่นับชุดน้ำไม่นับจอ โอเคปะมันจะอยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 24K อันเนี้ยสามารถเล่นจบที่ Full HD ได้ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าจะ stream นะ i3 12 100F stream ได้ แต่แล้วครับมันเหนื่อย เพราะว่า i3 เนี่ยแม่งมีแค่ 4 core 8 thread มันก็กระทบ core และ thread เจอเกมหนักๆเนี่ย CPU ไม่ไหวนะ กินถึง 90-99%การที่คุณจะแก้ไขปัญหาที่ว่า เฮ้ยพี่เปาผมไม่อยากให้มันกิน CPU เยอะผมจะแก้ยังไง ถ้า core และ thread คุณน้อยเกินไป คุณต้องใช้ตัว non F เท่านั้นนะ ถึงจะ work non F คือตัวที่มี Intel UHD Graphics 730 770 อะไรแล้วแต่รุ่น อย่างเช่น i3 12100 อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ หรือกัดฟันเพิ่มงบไปเป็น i5 12400F i5 22400F เนี่ย เวลา stream เนี่ย ใช้ X264 ปรับ CPU Super Fast ในตาม OBS เลยนะ Bitrate 8,000 stream ผ่าน YouTube เนี่ย CPU กินโดยเฉลี่ยเนี่ย 60-65%เพราะอะไร การ์ดจอ 4060 มัน run ได้แค่นี้ แต่ถ้าคุณต้องการที่ชัวร์ๆแบบ stream นะ คุณอัปเกรดไปเป็น i5 12400 อันนี้ใช้ H.264 ใช้การ์ดจอ on board อ่ะมันจะไม่กระทบ core และ thread รหัส F stream ได้ไหม stream ได้แต่เหนื่อยใช้ Quick Sync ดีกว่า แต่ถ้าการ์ดจอรุ่นใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นเกิน 4060 เป็น 4060 Ti 4070นะคุณต้องใช้ CPU ที่มันแรงกว่านี้ อาจจะเป็น i5 13400F แค่นี้แม่ง stream 2K ได้ละ จริงๆ เพราะว่าอะไรฮะ i5 3400F มันมี 10 core 16 thread ก็คืออย่างที่ผมบอกแหละ ถ้า core และ thread ของคุณเหลือเพียงพออยู่แล้ว โอเคปะส่วนเลือกไอ i5 13 500 13 600 K 14 600 K i7 i9 ไอพวกเนี้ยละไว้ให้ฐานที่เข้าใจแล้วกันว่ามันไหวอยู่แล้ว ดังนั้น 4060 เนี่ย ถ้าเล่นเกมอย่างเดียว i5 12400F Ryzen 5 5600X พอแล้ว พี่เปาครับ ถ้าผมใช้แค่ 4060 แล้วผมเนี่ย เปลี่ยน CPU เป็น i5 3400F 588X 58X 3D 7500F 73500 เนี่ย มันจะต่างจาก i5 2400F เยอะไหม อาจจะไม่ต่าง ถ้าคุณเล่นเกมอย่างเดียว คุณเอางบที่จะเพิ่มตรงนี้ไปอัพการ์ดจอดีกว่าไหม ยกตัวอย่างง่ายๆ i3 12100F บวก 4060 Ti เท่ากับเท่าไหร่ครับ 23ถึง 24K i5 12400F บวก 4060 ปกติเท่ากับ 22 23K เอาชิบหายแล้วทุกคนลังเลแล้ว กูจะไปการ์ดจอ หรือกูจะไป CPU ดี มันต้องดูไปเกมเกมไปเว้ย เกมที่กิน CPU หลัก Last of Us Cyberpunk ผมยังเชียร์ตัวล่างอยู่ เพราะมันยังมีพื้นที่ให้หายใจอยู่ i3 ที่ 200F เจอกับ 4060 Ti ต้องพูดตรงๆว่ามีอาการนะ อย่าง Hogwarts หรือว่าเกมที่กิน CPU เนี่ย คือ CPU run 100% แล้วการ์ดจอวิ่งไม่เต็ม แถวบ้านเรียก CPU มันไปกับการ์ดจอไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคุณจะเลือก CPU i3 หรือ i5 เนี่ยมันไม่มีผิดมันไม่มีถูก แต่ผมถามกลับคำเดียวว่าคุณเลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานรวมถึงจริตของคุณหรือเปล่า แต่ถ้าคุณต้องการความ god god ในที่นี้ไม่ได้ว่าเทพนะ i5 2400F บวกกับ 4060 Ti เพิ่มทั้ง CPU เพิ่มทั้งการ์ดจอ จบ แต่แม่งแพง 25 26K มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าจะเอา i5 13 400F บวก 4060 มันก็จะประมาณ 25 ถึง 26K 12 400F ต่างจาก 13 400F คือ E core ที่เพิ่มเข้าไป 4 core 4 thread การที่เล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้เปิด multitasking เลยหรือว่าการอะไรอย่างเดียว E core ของ 73 มันไม่ได้ส่งผลต่อ frame rate อะไรขนาดนั้น แต่มันจะส่งผลต่อเมื่อคุณใช้การ์ดจอที่มันแรงขึ้น อย่างเช่น i3 12100F เนี่ยใช้ได้ทุกการ์ดจอแต่ไม่ควรเกิน 4060 Ti ไม่งั้นคุณจะเจออาการ CPU run 100แล้วการ์ดจอวิ่งไม่เต็ม คือ CPU มันต้องเหมาะสมกับการ์ดจอด้วย อันนี้ 4060 จบแล้วนะ ต่อมาเป็น 4060 Ti 4060 Ti ราคาเท่าไหร่ครับ ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่วะ 14,000 4060 Ti มันเป็นการ์ดจอที่ปิดประตูที่ Full HD ได้ทุกเกม และอาจจะกระโดดไป 2K ได้ ถ้าคุณพึ่งนะ DLSS FG หรือยอมปรับภาพต่ำลงมา ดังนั้น CPU ที่เหมาะสมสำหรับ 4060 Ti i3 12F ไม่แนะนำ มันไหวบางเกม แต่มันไม่ได้ไหวทุกเกม นึกออกปะขั้นต่ำเลยนะ i5 12 400F 5600 5600X ขั้นต่ำนี่คือขั้นต่ำ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีงบเยอะ คุณจะไป 13 400F 13 500 5800X 7500F อันเนี้ยแล้วแต่งบประมาณที่คุณมีเลย ส่วนใหญ่คนที่ประกอบจาก iHAVECPU เนี่ย 4060 Ti เนี่ยเขาจะชอบ i5 12 400F ไม่ก็ i5 13 400F เท่าที่ผมรู้ในมุมลูกค้านะ i3 12 100F เนี่ยลูกค้างบไม่เยอะจริงๆ ผมไม่ได้ว่านะลูกค้างบไม่เยอะและเอาแบบพอใช้ได้ มันก็ไหวลูกค้าเลือก i5 12 400F เพราะอะไรมันจบกว่า i3 ดีกว่า คือ i5 กับ i3 เนี่ยเฉพาะ2ตัวนี้นะไอที่ขายดีเนี่ยส่วนต่างมา 2,000 ถึง 2,200 บาท มันจบ แต่ลูกค้าที่เลือก i5 13 400F เนี่ยมันจะได้ 10 core 16 ใช่ป่ะ ลูกค้าบอกว่าเอา e core ไว้ก่อน อุ่นใจไว้ก่อนเขาอาจจะวันนี้เขาอาจจะใช้แค่ 4060 4060 Ti แต่ถ้าวันหนึ่งเขาอัปเกรดไปเป็น 4070 4070 Ti 4070 Ti Super มันก็จะไม่มีปัญหาประมาณนี้ คนที่เลือก i5 13500 มันจะได้ 14 core 20 thread แล้วเทอร์โบ 4.8 ก็มากกว่า 13 400F และคุณได้ UHD Graphic ด้วย 730 มาด้วย มันไม่มี F ไง ซึ่งมันก็ใช้ encoder ได้ใช้เปิดจอ onboard ได้ใช้ stream ได้ใช้อะไรแล้วแม่งเหลือแล้วแม่งแรง แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือราคา ส่วนคนที่เขาเลือกซื้อ i7 i9 ผมขอไปพูดถึงเพราะว่าเขาคงรู้กันอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าคนหลากหลายคนที่งบไม่เยอะเนี่ยเขาจะลังเลระหว่าง 3 ตัวนี้ ถามว่าทำไมผมยังไม่พูดถึงค่ายแดง ก็เพราะว่าถ้าพูดแล้วมันจะงง แค่นี้ยังงงเลยเฉพาะ i3 i5 ยังงงเลย คราวนี้เรามีคนถามว่าพี่เปาครับ i5 14 400F กับ i5 13 400F เลือกอะไรดีใช่ปะคือมันส่วนต่างประมาณ1,100เลือก 13 400F ไปครับ ใช้งานจริงไม่ต่าง โอเคปะ i5 14 500 กับ i5 13 500 ส่วนต่าง1,000ถูกแล้วประมาณ1,000ครับประมาณนั้นนะ เป็นผมผมเลือก 13 500 แล้วเอาส่วนต่างไปเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า แล้วถ้ามีคำถามว่า i5 3500 กับ i5 14 400F เลือกอะไรดี ราคาพอๆกันดีกว่า อ่ะ คุณเลือกอะไร i5 3500 ดิ แค่ core และ thread ก็แดกแล้ว โอ้โห กิกะเฮิร์ตสูงกว่า 14 400F เนี่ยเทอร์โบ 4.7 i5 3500 เทอร์โบ 4.8 core และ thread i5 3500 14 20 และ 13 500 แม่งยังได้การ์ดจออีก ได้ UHD Graphic 770 มาอีก โอ้โห ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วอะถ้าราคาพอกันอะแล้วเอาส่วนต่างไปเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า นี้เรื่องนี้จบนะ เก็บไว้ดูย้อนหลังได้ เจอกันใหม่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ อุดหนุน iHAVECPU ด้วยแค่นั้นแหละรู้มือนะ ขอให้มีความสุขครับ แล้วก็อย่าลืมว่า iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ถ้าเป็นไปได้ก็อุดหนุนด้วยกันเด้อ อธิบายได้ขนาดนี้ก็รู้อยู่แล้วอะ ก็ iHAVECPU อะแค่นั้นแหละ